สวัสดีครับ หอยนาครับผมหอยโข่ง ฝนตกเมื่อวานนี่ครับบ่ได้ไปเก็บดอกพี่สาวเก็บมาครับผม อันนี้อึ่ง ร้านเคยไปใต้ครับเมื่อคืนนี้ ฝนตกแห้งครับ แต่ผมไปอยู่ผมบ่ได้น้ำมู
ได้แต่กบ
ไปหมองฝนบ่ตก
ได้แต่กบ
แกงหน่อไม้ผมครับ แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน ใส่อีดอกดอกกระเจียว หน่อไม้ครับ อีหนัง โอ้น้องล้มน้องล้มอย่าน้องเลยเลยโอ้ยน้องล้มตัวนั้นคุบหนู อีหลอกครับ ผู้ใดก็เก็บมา
ผู้เจ้า
บ่เจ้า น้ำตายิบแยงอยู่ครับ โอ้บิ๊กใบ <laughs> หอยโข่งครับหอยโข่งไปบ่เฮามาเลี้ยง ไปเนาะเก็บหอยเนาะมาเลี้ยงเนาะ ไปเนาะ
ดูนาดู
ไปนา
ดูนาน้องดัง
นี่นะน้องข้างผมแล้วเนาะ
อุ้ยบอยต่อไป
เก็บมาเลี้ยงไปใต้ ต้มต้มกินอันนี้มาเลี้ยงสิไปใต้อุ้ยบอยสิไปใต้มาเลี้ยงไปบ่ถึกหม่องให้เมื่อคืนนี่โอ้ยไปบ่มีฮอดฝน เขียดได้เขียดจิบโตนึง กบน้อย ต้มหอยโข่ง ตั้งครับ หอยนา ต้มอึ่งครับต้มมาแล้วก็สิอุ่น ร้อนปรุงกินร้อนครับ ต้มอึ่งต่อครับ แล้วก็แกงหน่อไม้ต่อ เห็ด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 รวมกับเห็ดรวม ลวกใส่ตู้เย็นเลยครับ ปลาร้าตอนครับจริงๆนัว แต่มันบ่มีตอน น้ำแต่น้ำ อุ่นสักครู่ครับร้อนๆกินร้อนๆ ใส่น้ำยานางครับ
ไปเฮ็ดเนาะ มันไปดับไฟแล้วไฟคอกมันตายบ่ อีตานี่ว่าหกสิบสี่ปี
ดูดูดู เสร็จแล้วใส่ผักหวาน กินนี่บ่ซั่วอึ่ง กินแล้วไปหาออกบ่ เสียซาเกิด ใส่คั่วลงไป
ใส่เยอะมาก หอมแน่นอน
ใส่คั่วเยอะๆจะได้เผ็ดๆจะได้ไม่มีใครกินด้วย
น่ะ เห็นไหม
ชูรส
เยอะๆจะได้หวาน
ใส่หอมรวม
ปนกระปูให้กินด้วย
โอ้ยคนกับมันเลี้ยงคนคนเดี๋ยวนี้บ่
อืม
เนี่ยหอมก็ใส่เบิดแล้วจ้ะ หอมก็ใส่ซั่วอึ่งเบิดแล้ว
ไม่ต้องใส่ก็ได้
สมัยตะกี้
เรียบร้อยครับ ซั่วอึ่ง อันนี้ยังบ่ หัวปูบ่ มันนี่บ่
มันอยู่ แต่ไม่ได้มันมาก มันพอดี
ตุ้ยดีจังเลย
แกงหน่อไม้ครับ
กิโล ทำไมอะ